สอสามารถนะครับ น้ำเงินนั่นเพชรแพรวา ชี้ขาดห้ามยาวๆครับจานบุญเที่ยงมวยดี
โอ้ต้องชม
สิบสองจุดศูนย์ศูนย์น
ครับต้องชมร่างกายของอาจารย์ครับแม่ ปกติในเมืองหลวงนี่คนละคู่ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์นแล้ว นี่อาจารย์ทนาย นะครับทิวกลางนี่กระซิบมาครับ
คู่ต่อไปนั่นมุ่งมั่นชอวสันต์กับชิดนานัน เอฟ ซี ไทยเดิมบาร์เบอร์ครับมวยหญิงนะครับเตรียมความพร้อมขึ้นไปรอเลยนะครับ ต่อด้วยบัวขาวววัฒนะกับน้องแพรพวกพี่ไม้สนุกเกอร์ นะครับเพชรทองม้วน เค ไอ มอเตอร์กับน้องแอมชอโชคศักดิ์ศรี นั่นก็อยู่ในสภาพพร้อมครับนั่น
ก็เป็นมวยรุ่นพิมพ์นิยมเลยครับ รุ่นนี้เนี่ย ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีครับ อนาคต นั่นก้าวไกลได้ครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมวยหญิงก็ไปโลดแล่นอยู่บนพื้นเวทีอันแม่ทรงเกียรติได้อย่างดีเลยทีเดียวครับค่าตัวนี่เรียกว่าแพงลิบลิ่ว รับดูยกที่หนึ่งครับมวยหญิงครับ ประเภทแทรกจ้องแทรกมองไม่มีลูก เพราะว่าสามยก แม่เข้าของในไล่แขนเลยทีเดียวกระชากมา ดูที่ว่าใครจะทำได้ดีกว่าใครครับ แม่ ตีแต่ละเม็ดตีแต่ละดอกนี่ เรียกว่าสะอึกสะอื้นได้ครับ มาแล้วเสียบมาแล้วเสียบคืนเลยทีเดียว วางแข้ง แล้วก็มาวางเข่าต้องจับตามองให้ดีครับ ดูความใหญ่เป็นประโยชน์หรือเปล่า อะไรก็ยังไม่แน่ครับ ตัวเล็กอาจจะมา ตีเจ็บ ตัวใหญ่นี่ต้องใช้แรงครับ โอ้ครับ แม่ กุมารทองนี่ซื้อของเบาหวานมาฝากเยอะแยะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับกุมารทองครับ จับ ชอบมาไหนเอาเลยครับ หมดยกที่หนึ่งพักสักแป๊บเดียวครับ และสำหรับคู่ต่อไปเชิญจันครับ
นะครับ ข้ามไปคู่ของบัวขาวววัฒนะนะครับมวยหญิง บัวขาวววัฒนะกับน้องแฟร์นะครับขึ้นไปรอเลยนะครับขึ้นไปรอเลย นะครับขึ้นไปรอเลยนะครับคู่ยี่สิบนี่ไม่พร้อมนะครับไม่พร้อม อ้าวขอบคุณครับที่มาแจ้งให้ทราบ นะครับคู่ยี่สิบเอ็ดครับคู่ยี่สิบเอ็ดครับบัวขาวววัฒนะครับ
ครับต่อไปจะเป็นยกที่สองครับ ชญานุช กับธนา เพชรแพรวาครับ เอาแล้วเหวี่ยงแล้วครับตัวเล็กเริ่มจะเหวี่ยงตัวใหญ่ ใกล้ๆกว่านี้ลูกใกล้ๆกว่านี้ลูก ให้สนุกเลย เพราะวันที่ยี่สิบ นั่นยังมีงานอีกงานหนึ่ง มาพับนอกอีกทีแม่ เอากระแทกขึ้นมาแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่แม่เรียกว่าสะอึกสะอื้น เวียงเวียงเวียงเอาไม่ลงครับ ตีได้ตีไป เดี๋ยวขอเวลานอกนิดนึงครับขอเวลานอกนิดนึงอ่ะต่อเลยครับ ครับวันนี้อาหารการกินนี่มีขายกันมากมายนะครับ หมดยกที่สองครับหมดยกที่สองครับนะครับวันนี้ต้องขอบคุณครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ
โอ้ <laughs> ไปนั่งมุดอยู่ตรงไหน อ่าเสียเน่งนี่จากราชบุรีก็มากับเขาด้วยเนาะตลอดจนเซียนยานี่โอ้นานๆจะเห็นหน้าเห็นตากัน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ สำหรับแฟนหมัดแฟนมวยมาชมวันนี้นี่เอาละโดนต่อยเข้าที่หน้า ต่อยเข้าที่ลำตัวนี่สะอึกสะอื้นได้ครับใหญ่กว่านี้ก็เจอมาแล้วอะครับ เอาแล้วพี่เลี้ยงเกมมาสั่ง บอกว่าให้ต่อย เดินอัดลำตัวว่างั้นต้องเดินให้ถึงเดินให้ถึง ดูที่ว่าใครจะทำได้ดีกว่าใครครับ ตราบใดที่ว่าระฆังยังไม่จบสิ้นมันเกิดขึ้นได้ครับ ใกล้จะโค้งสุดท้าย หมดยกสุดท้ายก็หมดยกสุดท้าย เดี๋ยวคงจะทราบผลครับ เรียกว่ามวยบ้านใกล้เรือนเคียงเลยทีเดียวครับ อยู่ใกล้ๆกันครับมวยคู่นี้ ใบที่สองมาใบที่สามและเป็นว่ามุมน้ำเงินครับรับชัยชนะครับ ทราบข่าวว่าคืนนี้นี่จะปิดซอยเลี้ยงหมูกระทะกันยกใหญ่เลยทางด้านมุมน้ำเงินเนี่ย